เหล่ากาชาดจังหวัดตากจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งได้โลหิตจำนวน แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ซีซี และมีผู้ประสงค์บริจาคดวงตาจำนวน สิบเจ็ด รายบริจาคอวัยวะจำนวน สิบเจ็ด ราย ในวันเดียวกันนายสุรพลวงศ์สุขพิศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีวันข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคติธรรมของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและอ่านสารนายกรัฐมนตรีให้ข้าราชการพลเรือนได้น้อมนำไปปฏิบัติพร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญตักบาตรและกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อจัดหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินในครั้งนี้จำนวนกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำส่วนราชการประกอบพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำคลองซอยวัดโคกพลูอำเภอเมืองตากตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำธรรมชาติแม่น้ำคูคลองหนองบึงให้สะอาดสวยงาม ในวันเดียวกันนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยารองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากออกรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ก่อนเทศกาลสงกรานต์ตามมาตรการสงกรานต์ม่วนใจผู้สูงอายุฉีดวัคซีนจัดรถบริการเคลื่อนที่ออกให้บริการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเพื่อเชิญชวนให้ผู้สูงอายุและกลุ่ม หก ศูนย์แปด รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นเข็มที่สาม ซึ่งจะสามารถลดอันตรายจากการเสียชีวิตได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนถึงร้อยละ สี่สิบเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำส่วนราชการแถลงข่าวผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาและป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดตากซึ่งได้กำหนดตัวชี้วัดในการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง ตัวชี้วัดคือการลดความร้อนหรือฮอตสปอตลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังคือไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จุดและจำนวนวันที่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังคือไม่เกิน สี่สิบห้า วัน ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดตาก ซึ่งจัดตั้งขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พยาบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยประจำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุขและปลอดภัย ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงานวันผู้สูงอายุจังหวัดตาก ภายใต้โครงการรณรงค์สร้างความตระหนักถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของผู้สูงอายุ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุนำศักยภาพความสามารถที่มีอยู่ มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนวัยอื่นตามศักยภาพของตนเอง ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจหลักจุดอำนวยความสะดวกและจุดบริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากเพื่อติดตามการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์สำหรับข้อมูลสะสมอุบัติเหตุทางถนนระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดอุบัติเหตุรวม สามสิบหก ครั้งมีผู้เสียชีวิต สาม คนเพศชาย สอง คนเพศหญิง หนึ่ง คนผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบสาม คนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากขับเร็วเกินกำหนดรองลงมาเป็นดื่มแล้วขับและสาเหตุอื่นๆ นายสราวุธไทยเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพและสรงน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้กอบกู้เอกราชรวมถึงฟื้นฟูประเทศและส่งเสริมกิจการในด้านต่างๆทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ปีขาน เป็นเวลาล่วงมาแล้ว สองร้อยแปดสิบแปด ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชกระแสทรงชื่นชมนางสาวกัญจนีใจชื้นครูอัตราจ้างศูนย์การศึกษาพิเศษที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถจักรยานยนต์ชนขณะเข้าไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษซึ่งกำลังวิ่งข้ามถนนบริเวณหน้าโรงเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดตากสาขาแม่สอดเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลแม่สอด ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ท่านผู้ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่และกล้าหาญ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงานเชื่อมโยงตลาดผู้ประกอบการพบเกษตรกรและประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดตากมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรคุณภาพดีตากการันตีปีที่สามเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นรวมถึงเป็นการเจรจาธุรกิจสินค้าเกษตรปลอดภัยระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตและผู้ประกอบการ